มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 9 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 15 ความว่า วันหนึ่ง บรรดาศิษย์ของจอห์นเข้ามาทูลถามพระเยซูเจ้าว่า ทำไมพวกเราและพวกฟาริสี จำศีลอดอาหารแต่ศิษย์ของท่านไม่จำศีลเลย พระองค์ทรงตอบว่า ผู้รับเชิญมาในงานแต่งงานจะโศกเศร้าหรือ ขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับเขา แต่จะมีวันหนึ่งที่เจ้าบ่าวจะถูกแยกไป วันนั้น เขาจะจำศีลอดอาหาร คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารประจำวันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็น บรรดาศิษย์ของจอห์นเข้ามาทูลถามพระเยซูเจ้า ศิษย์ของจอห์นนั้นถืออดอาหาร เพื่อแสดงการสำนึกในความผิดบาป และเตรียมตัวต้อนรับการเสด็จมาของพระผู้ไถ่หรือพระเมสสิยา ส่วนสาวกหรือศิษย์ของพระเยซูเจ้า ศิษย์ของพระเยซูเจ้าไม่จำเป็นต้องถืออดอาหาร เพื่อเตรียมตัวต้อนรับการเสด็จมาของพระผู้ไถ่ นั่นก็เพราะว่า วันนี้พระองค์มาอยู่กับพวกเขาแล้ว และวันนี้พระเยซูเจ้าก็มิได้ประณามการอดอาหาร เพราะพระองค์ก็ทรงอดพระกยาหาร แต่ทรงเน้นพิเศษว่า ต้องมีเหตุผลที่ดี ในการถืออดอาหาร คุณผู้ฟังครับ คำสอนของจอห์นผู้ทำพิธีล้างนั้นรุนแรงและเน้นบทบัญญัติ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้คนพินิจดูบทบัญญัติของพระเจ้าและเปรียบเทียบกับตนเองก็จะตระหนักว่า ห่างไกลจากมาตรฐานมากนัก และจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องกลับใจ คำสอนของพระเยซูเจ้ารวมศูนย์ที่ชีวิตและผลที่เกิดจาก การหันจากบาป มาหาพระองค์ ศิษย์ของจอห์นเริ่มต้นถูกแล้ว แต่เขาต้องก้าวต่อไปอีกหนึ่งก้าวและวางใจในพระองค์มากขึ้น บทพระวรสารวันนี้จึงเป็นข้อคำถามว่า แล้วเรา มุ่งที่ไหน ที่บทบัญญัติหรือที่พระคริสต์เจ้า เช่นเดียวกันในบทพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าทรงตอบบรรดาศิษย์ของจอห์นว่า ผู้รับเชิญมาในงานแต่งงานจะโศกเศร้าหรือ ขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับเขา แต่จะมีวันหนึ่งที่เจ้าบ่าวจะถูกแยกไป วันนั้น เขาจะจำศีลอดอาหาร นั่นก็หมายความว่า อาณาจักรสวรรค์ เหมือนพิธีแต่งงานโดยมีองค์พระเยซูเจ้าเป็นเจ้าบ่าว เพราะฉะนั้นเหล่าบรรดาศิษย์ของพระองค์จึงเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี เมื่อเจ้าบ่าวยังอยู่ ย่อมเป็นการไม่ถูกต้องที่จะทุกโศก หรือ ถืออดอาหาร ผู้รับเชิญมาในงานแต่งงานจะโศกเศร้าหรือ ขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับเขา แต่จะมีวันหนึ่งที่เจ้าบ่าวจะถูกแยกไป วันนั้น เขาจะจำศีลอดอาหาร ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ